สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลากินข้าวแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เชิญแซ่บ กินโลด
คนไปถ่าย
แกงหน่อไม้เฮาบ่กิน
ว่าสินั่งย่อได้กินนี่
แกงหน่อไม้มันฮ้อน อากาศก็ฮ้อน
กินมันความแล้วนะ
ยัง
เอาก็ยังได้แต่ว่าน้ำให้ไข่
แกงหน่อไม้สีมือแม่โอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ สีมือสาวทอง
กินแล้วนะ
ฮ้อนแบบลวกปากลวกคอ
ฮ้อนเจ้ากระเป๋าเอาแหละ <laughs> ใหญ่แหละ ยังบ่ยักอยู่
มันไม่อยากได้แต่มัน กินโลด กินโลด มันกินตอนน้อยก็ตอนเฮ็ดมันกินได้ตอนมันฮ้อน
ตอนหน่อไม้อะสิเย็นง่ายกว่าตอนมะอื้ออยู่เนาะ มะอื้อกับมะบวบ
แซ่บ
ขาดยัง
แซ่บอยู่ปาก
จืด
มันเป็นในปากมั้ย
จืดยังอะน่ะ
ปากบ่แซ่บ
กินแม่นางแหวนกินข้าว เจ้าปากกินยาได้นะ ถามหลายคนอยู่
คือบ่นัวนี่เว้ย
เป็นแนวอินแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ อ่าน ผ่านจ้ะ เนาะ
ดีเนี่ยแม่แซ่บพ่อกินข้าวนะ
มาเด้อ มากินเด้อ
เบิ่งทางแม่โอนเพิ่นก็ตัก
กินดีแล้ว
โอนก็ตักใส่พาข้าวให้พ่อตู้พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวสิไปอันใส่อันนั้น
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เฮาถามเจ้านี่ ลุงวันคือว่าจืดจ้ะ แม่นปากเพิ่นกินยาหลายจัก
บ่ได้จืดได้ ข่อยว่ามัน
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
สาวทองเฮ็ดแซ่บ ตำบักหุ่งกับน้ำก็บ่เดือด
อันลุงวันเพิ่นว่าจืดว่ะ ถามมัน
มีดอกจืด
ถามมันบ่ย่าเพิ่นว่าแซ่บแล้วว่ะ
มักแบบนี้นะ
เข้าไปเอาเด้อเพิ่นเด้อ
มีน่ะ กระโพมนั่นก็มี
น่ะกล้องโพมนั่นก็มีเข้า เพิ่นเพิ่งช่วยเนาะ แกงหน่อไม้สาวทองแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ แม่พี่น้อง ไผมาแต่เว็นได้กินได้เนาะ ไผมาค่ำบ่ได้กินได้แกงหน่อไม้นี่ ว้าโต เบิ่งป้าจ่อยสิชิมเบิ่งน้ำจักดอก แต่เก่าสาวทองเฮ็ดนี่บ่พลาดนะ แซ่บบ่แซ่บยังสิว่าจืด บ่ได้ บ่ได้ <coughs> แซ่บแซ่บ กินแม่ปู กินบ่แกงไหม้นะ เรียกก่อนแล้ววะ <laughs> กินโลดเจ้านะ แซ่บอีหลี แต่ว่าป้าจ่อยกินบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง พิษกระเพาะนะ แต่ว่าน้ำนี่จ้ำแบบว่าบานกับข้าวบานอยู่ด้วยนะ เนาะ เฮาว่า คักๆ เฮาว่า สาวใบเฟิร์นกับป้าบุญเพิ่นก็กินอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งสาวใบเฟิร์นกับป้าบุญก่อน แซ่บบ่
หามันหน่อยสิเย็นได้หา ไป
ดี
โอ้ย สบายดี รอนะ โอ้ย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วติ แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่เลย ปลาแดกและป้าจ่อยนัวๆ
ลุงใหญ่เพิ่นว่าจืดเพิ่นว่า สงสัยปากเพิ่นนี่นาคัก
เข้มเลยเนาะ
แต่ว่าข่อยซิมเบิ่งน่ะแซ่บ จ้ำข้าวนี่ว่าต้องคือสิบานอยู่ด้วยลง บ่ ยันกระเพาะขึ้น กินไหม แม่น้องขึ้นมานี่ น้ำแข็งเลย
มันดมบ่
ดมอยู่นะ ขึ้นมาสองเทื่อแล้ว มาสองเทื่อแล้ว
ว่ามีตำหุ่ง เพิ่นสบายว่าไปซับหุ่งซอยเพิ่นไป
เพิ่นซับแล้วแล้ว เพิ่นซับใส่ตู้เย็น
ถามว่า
สั่งเพิ่นเมี้ยนเด้
มาหั่นหมู เอาแล้วแล้ว เอา
มุงนี่นะง่ายสบายป้าจ่อย
พี่น้องหลายเนาะ
พี่น้องหลายแบบ แม่น ฮู้แต่ว่ามันเป็นงานนี่เห็นแบบว่าเต็มเลย
บ่ต้องหา
แบบว่าถ้วยบ่วงนี่เพิ่นจัดการเลย ผักหญ้าหยัง
แบบว่าบ่มียังยืมได้แล้วหมู่นี่นะ
แม่น มุงนี่ป้าจ่อยว่ามุงนี่ มุงอื่นกะบ่ปานใดเด้
คนสวยข่อยมานำหลังบริการข่อยนะ
คือบ่เอามานำแน่
เราเมือลูกสาวเรา
อ๋อ เราได้บ่ได้มาติ
บ่ได้มา
อ๋อ บริการเพิ่น <laughs> บริการน้องวิวดี้ บริการน้องวิวดี้
เป็นห่วงจัดการได้เบิด
สบายดีน้องวุ้น บ่กินบ่จ้า บ่ ข่อยบ่กินแกงหน่อไม้
กินอย่างเดียว
แต่มันฮ้อนนะก็มัน
ข่อยแสบท้องนะ คำกินนี่ก็ โอ้ย ยาดำเบิดได้กวด เพิ่นหนึ่งซ้อนตลอดได้
หนึ่งแล้วบ่เท่านั้นแล้ว
บ่
ฮะ ซุปดำหมู
ไผซุปดำหมูนะ
ซุปไทยนั่นชื่ออะไรวะ
ซุปได้ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยน้อยก็ได้
เออ ไปซุปแม่เจ้านะ เออ เออ
นี่เพิ่นฮ้องไป
บางแน่เพิ่นฮ้องอะนะ
เดินเพิ่นเลย
แม่น้อง แม่น้องวิวฮ้องนะ มาไว้ถูกละ มาแม่น้องวิวแน่
กอมยินเลย ช่างได้แก้มนะ อีหลายับยับไล่
มาพี่ มาพี่ลูก มาพี่ ให้สาวนางไล่งัว มันไปทางไล่งัวน่ะ
ใช่ของงัวเพิ่นน่ะ
ผู้ ข้างหลังผู้ ทางหมากกุ้งไก่ผู้ เบิ่ง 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 ยับมาพี่ ยับมาพี่ นาง ยับมาพี่ ยับมาพี่ ยับมาพี่
ไล่ไป ไล่ไป ไล่
งัวก็อยากเข้ามาคอกเพิ่น
เขาได้เงิน 30,000
เขาถามว่าไปไส บอกว่าไปนาก่อน ไปมา เขามีคนนาเฮา
บ่ บ่ บ่ได้ บ่ได้ ตู้ไหนเนี่ย
กำลังสิคุบลาบหมูพ่อแม่พี่น้อง คุบเบิดเลยบ่ เพิ่นสิคุบแล้วน่ะ อันที่เจ้าอยากได้น่ะ
บ่ได้บ่วันนี้น่ะ
คุบเบิดเลยบ่
เอาเบิดก็ใช่
นี่เด้นี่
เขากินแล้วก็
ใช่
ฮะ นี่เด้ นี่เด้ นี่ นี่ กันเอาให้นั่น เตรียมให้นั่น เอา อ่ะ ยังนัว ยังนัว
ตั้งหลายเม็ดที่เฮ็ดอยู่
แต่ก็เมื่อกี้นี่กันคือเจาะให้ตัวอยู่
ไผแฮงเนาะ
จักว่าหมอปูมจักติ
ปูมไผแฮงนี่ จะเบาหัวดูดจักติ
กำลังสิคุบลาบหมู สาวทองแกงหน่อไม้แล้วไปชุดหนึ่งแล้ว
ลาบหมู
ลาบหมูบัดนี้ แล้วคือสิแบบสิได้เมืออาบน้ำแท้ๆแล้วบัดนี้ <laughs> เมื่อกี้นี่ว่าแกงหน่อไม้ชุกแล้วสิเมืออาบน้ำ ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเนาะ คุบลาบหมูบัดนี้
นิสัยแม่ครัวมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
แบบพอสิเมือกะบ่พอสิได้เมือนะ แบบนี้แหละ ย่อแล้วย่ออีกอยู่ <laughs> แกงหน่อไม้เจ้านี่ โอ้ย สาวทองเอ้ย สุดยอด แซ่บ ป้าจ่อยซีมนะ ลุงวันน่ะ เพิ่นว่าจืด เพิ่นว่า อ๋อ เพิ่นใส่แล้วกิน ยังอยู่ ยังอยู่ น่ะ น้ำหม้อน่ะ ตักเอาแม่
มาตักเอาแม่
ตัก
แต่ยังลาบหมูอยู่ เออ นั่นแหละ สิแต่งให้เพิ่นอยู่ เจ้าสิเอาเมือกินบ่ตู้ ตัก ตักถุงให้เราแน่
เรื่องหยัง
เดี๋ยวเด้อค่ะ ลาบหมูก่อนค่ะ
หาลาบหมูก่อนเด้อ
เออ เฮาสิอันนั้นอยู่
เบิดรุ่นนี้ก็คือสิตำบักหุ่งบาดนี้ เบิดรุ่นนี้ก็
รอบเลิก
รอบเลิกบาดนี้เนาะ
ใครได้เป็นคนหั่นหมู
<laughs> ผู้ละหั่น ผู้ละหั่นนะหัว
เผ็ดจังเนาะ
ผู้ละหันหัว
ข่อยสิให้ข่อย
สิบ่วงบัด
ค่อยใส่หลายแล้วผัก
เด้บวงนี่นะบวงนี่
โอ้ย
เอาสักขั้น ลาบหมูต้องเฮ็ดบ่นั่นปานใดเด้อ
ไอ้ว่าแม่ทิศผักน่ะ เอา
ลุงบุญเพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นว่าแกงหน่อไม้
เป็นหยัง
เพิ่นเจ็บท้องแน่ เจ็บแสบท้องแน่นี่คือกระเพาะสิขึ้น ถ้ากินลาบหมูก็ได้นะผู้ บ่กล้าผู้สะท้อง ตักใส่บาบๆเลยทั้งผู้
ฮะ เออ
หั่นใส่โลดผักเฮานะ ใส่ผักหลายมันจังแซ่บ นาซา อร่อย
แซ่บเลยนี่แหละ
หม้อมันคือปูมันน่ะ เอาขึ้นมาเนี่ย
โยจักขาบอกกระเตี้ยมือบ่ดีจะบอก
ก็นั่นน่ะเป็นเสียหายเสียหาย
นั่นน่ะ เอาหัวตัวนั้นน่ะ
กันกระเบื้องอยู่เช้า
โอ้ย หม้อปูม
ไข่แห้งจ้ะ ไข่แห้ง บ่แม่นนะเฮ้ย หม้อมันตั้ง
บ่ หม้อมันตั้งปูม
น้ำเครื่องโอนี่ ตามเป็นคนใส่ แม่นเฮ็ดได้แล้วแค่นี้เมื่ออาบน้ำนี่กะ 6 โมง
สิเมื่ออีดีแล้วบัดนี้กะ
6 โมง
ซุมเฮากะ
แม่น ถ้าเฮ็ดบ่แล้ว
นั่นบ่แล้ว บ่ได้เมือเนาะ ก็บ่ได้เมือ
เฮ็ดแล้วแล้วกะ
เฮ็ดแล้ว
แค่แน่บัด
อยากกินก็กิน เพิ่นบ่อยากกินก็แล้วแต่
ยางตั้งให้ยา
เออ ให้แกงหน่อไม้ตั้งให้เราหรือบ่
ตั้งให้หาให้ถุงยาง
เด้น่ะถุงน่ะตั้งให้แล้วนี่
ยานั้นตั้งแกงหน่อไม้แล้ววะนี่
แล้วสิเอามื้อกินอยู่เฮือนบ่หรือว่าจั่งใด
สิมากินอยู่เฮือนยา กินอยู่เฮือน
อ๋อ
หน้าตา คนเฮ็ดก็ยังบ่ได้กินดอกแกงหน่อไม้กะ
บ่ ยังบ่ได้ ยังบ่คิดอยากใช่ไหมนะ ผู้แน่จนถ้าเบิดผู้แน่จังสิหาอยากบัดนี้ ผู้พี่น้องไอ้แกงไม้กันเนาะ เออ ตะ ตักอันให้เขาสบายเพิ่นนี่ อ๋อ ผักสารพัด พักอยู่พุ่นเด้อ ซ่านเหล้าพุ่นเด้อ
เอาข้าวจกไปเด้อ
ตักไปให้เสี่ยวเจ้านี่ ลาบหมู
เสี่ยวข่อยนี่เนาะ
แม่น ข่อยตักแต่แกงหน่อไม้ไปให้เรา
บ่ได้ยินเมาเพิ่น
แม่นเสี่ยวเจ้าได้มีแต่ป้าไปนั่งงาบๆ นำบาดนี่ เอามาใส่เด้อ เผานี่ยันหมากัด <laughs> ยันหมาจ้อง เด้อข้าวจกใส่บ่ หรือว่าเป็นติ๊บบ่
จักบริญญาสิติบ
เอาไปโดด
เอาเจ้าเข่าไปรถแล้วก็ แล้วเลยเนาะ
แล้ว
มีแต่
ซีมนะว่าสะท้องแซ่บแล้วบ่
เอาเข่าไปในรถแล้ว
โดย
แล้วเลย
ป้าจ่อยกับสิตักเอาน้ำนี่มือเกลือมาก่อนจะท้องมึงนี่
น้ำมัน
น้ำต้มปลายังเหลือเครื่องหม้อ เป็นมีข้าวเย็นถิ่มอยู่บ่เนาะไม่ได้คุบมือให้เลย
นี่เราเขาเย็นถิ่น
แล้วให้พี่น้องเนาะ อ้าวสะท้องจะคือบ่อัน ตักให้เพิ่นแน่ลาบหมู ลาบหมู
ลืมไปเลย
เอออยู่ใกล้บ่ปากบ่ตีงเลยตักเอาแม่ตักเอาแม่
มาเอาก็ยามาเอาก็ยา
อย่าว่าสั้นอย่าว่าสั้นเอาแม่
ฮะ
ว้าว
เราบ่กิน
อ๋อเราบ่กินบ่
แกงน้ำใหม่ก็แซ่บแห้งอยู่แล้วนะ
ถ้าอยากตั้งเอาเองเด้อ
ตักเอาเด้อ เทศให้เรียบร้อยเลย
ไม่เรียบร้อยเลย
เบิ่งข้างในครับ
ยังบอกเขาแบบนี้เพื่อนแบบทำเพียงงานแบบนี้ ถูกมากเขาเจ้า
งานบุญเนาะ
งานบุญ กล้าว่าเช็ดบุญปีนี้
เอาบ่ลุง
แม่
เอาเยอะลุงเอาเยอะ
หลังสงกรานต์เลิกก่อน
ฮะ
ไปแซ่บปาก
รู้ว่าหลังหรือบ่หลัง แต่ว่า ให้ปัญหาเมื่อหาวันเลย
ว่าเห็นให้มันแล้วเลยนะ
มาคบกันแล้วเลย
เพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นก็ เพิ่นสิมาได้
เอาบ่ลาบหมูทั้งนะ แล้วเด้อลาบหมู
โอ้ยจักปีได้เพิ่นสิมาแบบนี้
แล้วผัวคนบ้านใด
คน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
มาคนเดียวแล้ว
มารวนเนี่ยมันข้าวเลยบ่ได้ลูกนะ
ลูกเราก็ใหญ่ทำน้องสาธิตนะใหญ่กว่าอีกแต่เกิดน้ำดังน้องสาธิต
สมมุติว่าเฮ็ดปีหน้าเราก็ต้องยากกลับมาอีกเนาะ
แม่
แล้วเรากัน
ตอนนี้มันห่อน
เฮ็ดตอนนี้เลยเหรอ
ฮอดแล้วคุณอ่ะ
หามือหาวันจะแจ้ง
ทุจ้า กินข้าวบ่ลูกกินข้าวเลย กินข้าวเลย
หน้านะปูเฒ่าเพื่อนนั้นเขาทำอะไร มันเต็มตันเครื่องยังไม่ได้คืนเลยวะยังไม่ได้เก็บเลย
สามมือเลย สามมือ
อันนี้มันมาเริ่มหายันพักแล้ว
ได้ไอ้หลังสงกรานต์
เพราะว่าอีก บกี่มื้อกะบุญเพื่อนปูเฒ่าข่อยอีกเด้นี่ ปูเฒ่าข่อยแมน
มันมีตัวนี้จะบอก
บิดแถวนี้กะเพื่อนปูเฒ่าข่อยต่อ
มีตัวนี้แบบเพื่อนแต่เพิ่งเลย
มียังมีหลาย
เพราะว่ายังเอ้าเจ้าสิงายโต๊ะเพิ่นมาลูก
แค่บ่ทัน
โดย
มีบ่ใหม่อันหนึ่ง
มีใหม่หังบ่มี
เอาเจ้าคือบ่ใส่ถุงจับเจื้อผักหญ้าเจ้าน่ะ
เอาเห็นแบบนี้เอาแบบนี้
ถุงมีอยู่กะ
อันนั้นบ่มีจะแย้งใหม่มีอยู่
มีงานมัน
กินแม่กินแม่
หน่วยหนึงน่ะมันบ่มีอันแต่หน่วยหนึง
มันนี่เหมือนป้าบัวแล้วนะ
หน่วยเดียวเท่านั้น
ปัดพูดถามตาเก่าตาเก่าเลยคือมันจี้เจ้าของเลย
ยังบ่ได้เอาแกงจักเทื่อ มีแต่
ตาที่พีอยู่ ไปขับรถไปเลย เพิ่นลงชื่ออันนั้น
ตั้งแต่เราเป็นได้นอนพักผ่อนบ่ได้เต็มที่เนาะ
ลงชื่ออีหยัง เสื้อผ้าบ่ ผ้าห่ม
แต่ไปเพื่อนแม่
จอดแล้วเดี๋ยวรับ ว้าว
ง่วงเลย
เพียงพอเด้
รับไม่รถนั่นนะ จอดแป๊บเดียวนึง บ่พออัน 5 นาทีครับ จักรับตอนไหน ดีรถบ่
ทีมงานเฮาก็สิเป็นแรงถึงจักเนาะมา
โดยครับ ตอนแลง
คือจะบุญแม่นอ่อนซิ่งมาก่อน เปลี่ยนเวลากันกับสามี
แม่ไปตักเอาลาบหมูให้กินนะ เอามาแล้วบ่ โดย โดย ขอบใจเด้อ แซ่บบ่ลาบหมูนะ สีมือสาวทองคือเก่า แซ่บบ่แซ่บกะ <laughs> สีมือสาวทองคือเก่า แซ่บบ่แซ่บกะ อย่าปากดังนะเด้อ แต่ว่าแซ่บทุกเมนู แซ่บทุกเมนูสาวทองเฮ็ด ส้มแม่มดแดงก็มีนะ ลุงบุญเอามาแต่เฮือนป้าจ่อย พ่อแม่พี่น้อง ขั่วเรียบร้อย แม่น ไม่ยังอันนี้ ก็เสียงดังแท้อันนี้
เว้ากันรู้แซ่บบ่แซ่บ เว้ากันรู้
กูเชื่อว่าหายใจฝืดเดี๋ยวนี้
เอ้า
คือส่วนกลางอะไรโอ้โห เฮานี่ กูเชื่อว่าหายใจฝืดเดี๋ยวนี้
สูจะหายใจฝืดเถอะ กูยังฝืดกว่าสู กูเมื่อยเมื่อยยัง จับสมากูยังบ่ได้ฮะ
มันฮ้อน
มันฮ้อน อากาศฮ้อน
มันฮ้อน
แซ่บระดับหมูให้ระดับ
สาวทองคือเก่าเว้าอยู่
บ่ เฮาลวกแบบว่าบ่ต้องแข็งเด้
ทำลวกแข็งบ่
ทุกอย่าง
บ่ มันมีน้ำมัน
มีน้ำมัน
หนังมัน
มีน้ำมัน
นี่แหละเพิ่นบอก มีเนื้อมีหนังบ่
ต้องย่องเฮ็ดพร้อมแหละ
มีน้ำมันคือคนเฮ็ดเนาะ
โอ้ ลุงบุญเอ้ย พอแล้วนั่นนะ ปิด
เอาดีดิ
ว่าดีได้แล้วปิ้นนะ บ่ได้กินเด้อ ข่อยบอกนะ
แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บอยู่
น้ำนิดนึงแซ่บ
ไม่มีเลย
ลุงบุญนั่นหาแนวตักใส่น้ำต้มปลามื้อให้หมาเจ้านำเด้อ
แกงเอาไว้เบิดแล้ว ตักไว้ให้พ่อไว้ เบิดแล้วแกงไว้
มาแรงจำบ่
กำลังต่อฟืนต่อไฟ
ไฟสายไฟอันเข้ามาเนี่ย นี่ไง เป็นบ่ ไอ้สายไฟมา
คือยัง
ไม่เสียบป่ะ
เมื่ออาบน้ำ เมื่ออาบน้ำแล้วก็เมื่อบูชาแล้วก็
ต่อไฟ
มาหาอาบน้ำก่อน
แค่เสื้อแขนยาวออก
จะเปียกเนาะ เสื้อ บัดยิ่งแก้ยิ่งฮ้อน ตอนเว็นนะ
มันบ่มีลม
เอานุ่งเข้าไปแค่นี้
มาหัวเอ็กๆ ได้เงิน
อันนี้ก็เล่าเขา
มานอนจักตื่น
เพิ่นได้บ่
ที่เล่า
ตื่นหนึ่งอัน มันเลยตื่น ห้อง เลยตื่น มันอยู่ห้องแอร์จ้ะ
ไปเลย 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 แม่ตู้เด้
อ แม่ตู้กินข้าวตู้
กิน
ข้าวก่อน ลืมเจ้าว่าแม่นลูกชิ้น ไปเห็นเฒ่านั่น เฒ่านี่เขาลงสบาย
อ๋อ ลำเมือบูชา ไปไปจ้ะ
มาแม่กินข้าวก่อนยังเมือ ลืมมาวันศีลแล้ว
เพิ่นเอาหลายเราให้ต่างนะเนาะ
ฮ้องอยู่บ่ยาติ
ฮ้องหลายให้เลย
เว้าอยู่บ่กินบ่กิน
เนาะ
บุญมาแต่ละถามกูเทื่อข่อยยังว่า ว่าสิจ้าแล้วบ่ ถามเรื่องเรียก ข้างหลังนะ โอ้โห แล้วหิวข้าวระวังมีดแฮงหนึ่ง บ่ถามแน่เรา
เราบ่ได้ ยังบ่ทันได้กินข้าวได้นะ ลุงนายเรายังทันได้กินได้ แล่นหันแล่นนี่แต่เช้า ต้มปลาก็บ่ได้กินนำหมู่ช่วงแต่เช้าพุ่น ตักมันให้เราเนี่ยเด้อ
เบิดปะเตก่อนหนึ่ง
เบิดปะเตก่อน อ้า ข้าวจี่ปะเตคือเห็นยังอยู่บ่
เอาไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ทำยามหนาวอะ เดี๋ยวสิข่อยคือสิอุ่นอยู่ว่ะ
มึงเว้า
เบิ่งแน่
นั่งตันพัดลมข่อยมื้อน่ะ
ไป
จนสิตาย
อยู่ไส
อยู่นี่อะ
พัดลมน้อยปานนั้นบ่เรานั่ง
ข่อยพร้อม
เจ็บคอย
เพิ่นเจ็บคอบางดีว่ะ
อยู่เว้ย ตันให้แล้วเนาะ จะเปิดใช้ยังกระเรียก
บ่มีฮอดผิว แปลว่ามันบ่มีเลย
พัดลมตัวข่อย โอ้ย
โอ้ว่ะ จิมันสิตายก่อนนะ
พัดลมตัวข่อยเนาะ
อิ่มแล้วบ่เฮ้ย
อิ่มเลยนะ
อิ่มบ่
หาเครื่องแล้วถาม
หาเทื่อดิ ตัวเองบ่อยากเทื่อบ่
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อยู่พุ้นทางนั้นก็ได้
มันรู้สึกว่าคือฮ้อนๆ บาดนี้ ขยับก่อน
เป็นจั่งใดบาดนี้
ฮะ จะเมื่อบ่ ที่หน่อยนะ แดงจัง แวะเมือเอาเลยเถอะ
เนาะ
แวะเมือเอาแล้วเถอะ บ่ เจ้าเมือให้ก็ได้ เมื่อใดได้ก็ เมื่อใดก็ได้ แวะมันใหญ่ก่อนนะ แม่น้องถึงใหญ่ก่อน
แป้ง แป้ง แป้ง
หมูแรง
แป้งเอ้ย
มันจะเป็นเนี่ย มันบ่ แม่
แป้ง เอาน้ำมาละ
มาให้เฮานั่งดิ้นซี่นะมั้ง
กองไพ่นี่เพิ่นสิแจก
บ่ ตามตรงข่อยดิ้นบ่ได้เป็น ข่อยบ่ได้ฮู้นะ
บ่ บ่จัก ข่อยก็บ่จักคือกัน
คนในเฮือนข่อยบ่มีไผเป็น
บ่จัก
เป็นแต่
มาขนมปิด ไม่ชื่อมาเนี่ยจะไผนะ
นี่บ่
โดย
ของ
บ่ดีบ่
พระเตียง
ของพระเตียง โอ้ อาจารย์เตียง ของย่าเตียง
จักสิเว้าแนวไหนติ
จัวว่าจัวก็แม่นอีกติ
หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อแล้วเนาะ
มีแต่บ่พ่อน้องบิว
เพราะว่า
เอิ้นคือเก่าอ่ะ
อย่างว่าไอ้
ผมไม่รู้ขนม
เพราะว่า
ต้องใช้ว่า สบายว่าอันบ่เตียงแล้วบวชบ่นะว่า จะไว้บ่เตียงแล้วบวชบ่ว่า
มือก่อนลงไปซ้ำเขานำ
บ่ได้ว่าสิลงไปแต่งให้ได้ ลงไปชั้นเขานำว่ะ
ทำเป็นงูเลย
ไม่ใช่เราเหงา
เว้นนี่อันให้แกงกิวานเพิ่นมาเว้นนี่
แม่เขาลงไปอยู่ลงไปเอาบุญ ทันอยู่เป็นทำได้ฉัน
นี่แบบว่า
ลงไปฉันนะเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาคำมาพากก็ทำน้ำกันก็ได้
บิดงานในเฮือนเจ้าก่อนจากมืดจังนัดกันลงไปดิดน้ำเพิ่น ไปที่พ่อพื้น ต้องเลี้ยงมือ โอ้บวชน้ำพอ
น้องบุญก็บวชบ่บืน
บวชเบิดเนาะ
บวชเบิด
บวช
ลูกบุญกับว่ายามสิบวช
ก็ไปบวชแต่เอื้อยผู้หญิงคนนึง
บวช
เพราะว่า
เรือให้เรือคนนึง
เรือผู้นึง
ถ้าสิ
จะเป็นป้าบัว
บวชเบิดกะบ่ได้
บ่มีผู้เผาเฮือนแน่เนาะ
ตั้งแต่แม่พุ่นนะคนนี้นะ ตอนแม่ก็บ่ได้บวช
มีบุญแล้ว
แล้วคนจมมาคือบ่บาปบ่
ว่ามีบุญ
คือว่า
นี่เราแบบบวชแล้วแบบยากเลยลูกเราก็ให้แอบแบบบวชบ่ได้เลย
ที่อยู่ไอดาวติ
แม่น
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยบวชเลย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง จ่อยก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเนาะ ที่บ่กดข้ามโฆษณาก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี